นะคะได้อันดับหนึ่งในวันนี้ อันดับหนึ่งเอาก้าวหน้ามานิดนึงและขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าการนะคะมอบรางวัลค่ะ
ไปไหว้ก่อนนะลูกไหว้ด้วยนะ
โอ้โหไหนวิวาอยู่ไหนวิวาเนี่ยวิวาไม่ให้รางวัลเลยมาเปล่า
ไหว้รับของต้องไหว้ด้วยนะลูกนะ
ฟ้าถอยหลังนิดนึง ถอยหลังนิดนึง ค่ะอันดับสองนะคะเอาปานรอแป๊บนึงอันดับที่สองนะคะ ตัดสินใจยากอันดับสองค่ะ ขอเชิญท่านรองค่ะ
อุเบศสวัสดีก่อนลูก อุเบศ
สำหรับคนที่ไม่ได้รางวัลในวันนี้นะคะไม่ต้องเสียใจนะคะเดี๋ยวไปรับรางวัลที่รับรางวัลหน่อย สวัสดี คุณครูก่อนลูก แหมเข้าใจออกความคิดขอบพระคุณนะคะท่านรองผู้อำนวยการค่ะ มีอะไรไหมมี
ขอขอบคุณคุณครูรอพินยอดเนียมเป็นอย่างท่านรองผู้อำนวยการฐานิตเนคามานุรักษ์ เป็นมอบของที่ระลึกให้แก่นักแสดงและนักร้องด้วยค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะเป็นการมอบของที่ระลึกให้กับตัวแทนนักแสดงละครในวันนี้นะคะ ขอขอบใจนักเรียนทุกๆคนนะคะที่สร้างสีสันให้กับการแสดงในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะนักร้องอีก นักร้องด้วย อำนวยลุงฟ้านะคะจำนวนแล้วก็เด็กหญิงปณิสานะคะ อนาคตก้าวไกลนะคะฝากใจไว้กับครูสุวัฒน์รับรองดังแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
ลำดับต่อไปขอเชิญท่านรองฐานิตเนคามานุรักษ์ให้โอวาทพร้อมกล่าวปิดงานวันสุนทรภู่ของโรงเรียนวุฒิชนูปถัมภ์ประจำปีการศึกษา
จะส่งไปค่ะ
2558 นี้ค่ะ
นักเรียนที่รักทุกคนนะครับ สนุกไหมครับวันนี้ ปีหน้าอยากจะมีอย่างนี้อีกไหมเอาไหม ถ้าเอาตบมือให้คณะทำงานหน่อยเร็ว ครับ แสดงว่าพวกเราอยากดูการแสดงอย่างผู้ นักเรียนเงียบก่อนลูก ตะกี้เมื่อสักครู่นะครับนักแสดงเนี่ยเขารายงานตัวเองไปแล้วว่าใครทำอะไรบ้างแต่มีอีกสองคน แต่มีอีกสองคุณครูเตานะครับณชนกเพ็งสุขเลยครับ อันนี้ซ้อมเสาร์อาทิตย์จนเข้าโรงพยาบาลเลยเนาะ <laughs> นะครับอีกท่านสนุกสนานเล้าใจนะครับคุณครูสุวัฒน์มุขชาติและทีมงานครับ นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณคณะกรรมการที่ช่วยเหลือการจัดงานในวันนี้นะครับและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับจะ มีประโยชน์ต่อนักเรียนทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้ผมขอปิด นิทรรศการวันสุนทรภู่ประจำปีพุทธศักราช 2558 ณ บัดนี้ ขอบคุณมากครับ
รองผู้อำนวยการคณะครูอาจารย์นักแสดงและทีมงานทุกคนที่ให้การสนับสนุนให้มีการจัดงานครั้งนี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดทางเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในปีการศึกษา 2559 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ